สวัสดีครับเราจะมาเติมน้ำมันเกียร์เราจะขยายไม่ได้หรอกครับ เราจะต้อง อาศัยท่อนี้ เราท่อนี้ก่อนเสียบเข้าแบบนี้ มา เราจะต้องตัดท่อก่อนนะทุกคนเราจะขอท่อสักนิดนึง อันไหนเสียบเข้าอันนี้ อ้าว งั้นเราก็ต้องทำไอ้นี่ใหม่อะดิ อันนี้มันเสียบเข้าได้อยู่นะ อ่ะไม่เป็นไร
เทไปเลยตัดทำไม
เรา จะใช้นี่ตัดตรงนี้แล้วเราก็เอาท่อนี้เสียบนี่อันนี้เสียบนี่ เป็นสองขั้น อ่ะ เห็นไหมมาทางนี้ แล้วก็ทางนี้ คัตเตอร์อยู่ไหน เราไปทำข้อต่อ ใส่ท่อเสร็จแล้วครับผม ลงมาด้านล่าง ท่อนี้เสียบเข้าพอดีครับผม ท่อชมพูมันใหญ่ไป อ่ะทีนี้เราก็ มาเติมน้ำมันกัน อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ๋อไม่ต้อง มา เริ่มเลย อันนี้มันไหลไม่ทันเห็นไหม ไหลด้านล่างมันไหลไม่ทัน เราก็เทเต็ม ไว้จึ๊บ โอ้มันหนืดนะเนี่ยหนืด
เนิบเลย จะไหลเต็มตอนไหนไม่รู้
แล้วท่อเล็กด้วยนะ นานอยู่นะเนี่ย เราต้องหาเครื่องมือมา ให้พี่วางกันแหละเอา อ๋อนั่นเอาตะเข้มาเอาตะเข้มา ตะเข้มา มันแอนนะ มันใส่เยอะไม่ได้มันแอน ไม่ใช่ว่าแอนตีลังกานะ
ใส่เยอะทำไม
ไม่ตีลังกาหรอก
มาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ดิระหว่างนี้ใครจะเติมได้
เอาไป
ไหม ว่าลงช้า
เรานัดลูกค้าไว้ กี่โมงดูเวลาด้วยเนี่ย หาเซ็นเซอร์ไว้ยัง นะเอาหาเซ็นเซอร์ไว้ยัง